แล้วมันมาถึงมาจากการไลฟ์ครั้งนั้นมัน
ทำไมไลฟ์ถึงเป็นสาเหตุอะ
ไลฟ์ครั้งไหนฮะค
ครั้งนี้ค่ะครั้งที่เป็นไลฟ์สอง
ไลฟ์ครั้งที่มี
รั้ง
คน
200,000 คนนะ
battle กัน
ค่ะ
มันก็ไม่เชิงว่าเกี่ยวกับไลฟ์ครับผมก็กะอยู่ต่อที่ผมว่าตอนแรกจะสึกปีปลายปี66ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดีด้วยครับสมเด็จท่านบอกเป็นฤกษ์ที่ดีด้วยทีนี้ผมมาเปลี่ยนว่าช้าเร็วก็ต้องออกแล้วฤกษ์ผมจริงอ่ะคือ1หรือ3มกราคม2565 ทำให้ผมสึก29ธันวา
อืม
ผมไม่มีตังค์ให้ทีมงานเลยครับ คือสิ้นปีมันควรมีโบนัสคือใช่เลิกเราอะดีมากเลยดีกับเรานั่นนู่นนี่แต่ว่าเอาแล้วลูกน้องแบบปีใหม่ไม่มีตังค์ให้ลูกให้เมียเขา
ค่ะ
ผมรู้สึกเอ๊ะผมขอสึก29ผมก็ไปต่อรองกับสมเด็จว่าผมกำหนดมาแล้วครับ92 18แสดงว่า92แสดงว่า99 92ครั้ง8บวก1ก็เป็น9เป็น999นะคิดเองเลย
อืม
แต่วันทำไมเกี่ยวครับ เกี่ยวไหม
ทำไมเกี่ยวกับไลฟ์ครั้งนั้นยังไง
ต้องบอกว่าไลฟ์นั้นนะมันทำให้การตัดสินใจมันชัดเจนมากขึ้น
อืม
และด้วยอะไรหลายอย่างมันปะทุขึ้นมาตอนนั้นพอดีแรงกดดันกระแสอะไรที่ผมรู้สึกว่าเอาโอเคถึงเวลาแล้วแต่ว่าเรื่องคิดจะสึกอะมันไม่ใช่ว่าเพิ่งคิดเพราะว่ามีไลฟ์แล้วมันจึงคิดจริงๆมันก็คิดมาก่อนหน้านั้นโดยผมแบกภาระอะไรหลายอย่างครับพี่อันบ้านผมครอบครัวผมมีลูกคนเดียวแล้วแม่ก็ป่วยด้วยในช่วงเวลาใช่ครับเป็นลูกคนเดียวด้วยแล้วช่วงแม่ป่วยด้วยแม่เคยเป็นเสาหลักของครอบครัวเคยทำงานได้เคยอะไรได้แล้วก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วผมเคยให้สัมภาษณ์
อ๋อเราเป็นลูกคนเดียวใช่ไหมเราเป็นลูกคนเดียว
กับนักเขียนคนหนึ่งที่เขาถามว่า มีแผนจะสึกไหมผมก็ตอบตลอดเวลาว่ามีสิทธิ์ที่จะสึกเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยผมต้องเลือกครอบครัวกับผ้าเหลืองเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องเลือกครอบครัวเพราะว่าผมเป็นลูกชายคนเดียว
อืม
ครั้งนั้นเนี่ย คนดูเยอะมากแล้วก็เกิดกระแสถึงว่าเหมาะสมกับไม่เหมาะสม ตรงนั้นน่ะมันมีแรงเหวี่ยงกระทบกับความเป็นพระของเราในวง
เยอะเยอะครับเพราะเราถูกเชิญเข้ากมธ.
อืม
อะไรอย่างเงี้ยด้วยเหตุผลที่ว่าหัวเราะมากไป
ค่ะ
แบบนี้ <laughs> ประเทศนี้คืออะไรวะพระหัวเราะมากไปก็ไม่ได้
อ่ะแล้วจริงๆพระหัวเราะมากไปผิดไหม
อะไรแบบเนี้ย ผมว่าผิดถูกมันไม่ได้ตัดสินง่ายขนาดนั้นนะพี่อั๋นเพียงแต่ว่าความเหมาะสมของคนที่จะวัดว่าพระแบบนี้ฉันศรัทธาหรือไม่ศรัทธาแบบนี้มันพอได้แต่จะให้มาบอกว่านี่แบบนี้คือความผิดอะผมว่าไม่ได้เพราะว่าในมิติหนึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเสียงหัวเราะในวันนั้นนะมันให้อะไรหลายๆอย่างที่มันก็มีประโยชน์กับคนในสังคมเหมือนกัน
คนมาฟังน้องเพราะหัวเราะเลยก็มี
ใช่ฮะ
ผมว่าก่อนที่จะ battle กับน้องอ่ะ2 กันยาผมนั่งดูอยู่ข้างแม่เนี่ยผมยังอยู่บ้านที่ชัยภูมิคอนสารชัยภูมิ ผมรู้สึกโอ้โหมีคนบอกว่าหัวเราะ60สาระ40ผมบอกไม่ใช่หัวเราะ80 ก็เป็นอะไรอย่างนั้นครับแต่ทีนี้มันก็มีเรื่องการถูกเรียกไปอ่ะผมตอบสวนกับน้องเลย ผิดฮะหัวเราะมากไปผิดพระเสียงดังฉันเสียงดังจับจับจับ สุดๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบญี่ปุ่นเนี่ยโอ้ยชิซุโคยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ หัวเราะมากไม่ได้นั่นนู่นนี่คือพระ
เรียกว่าไม่สำรวม
227ข้อคือเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าชายมาก่อนคือเป็นมารยาทชาววังครับ กิริยามารยาทของศีลพระเนี่ยคือมารยาทชาววังเลยห้ามฉันเสียงดังจับจับสูดสูดห้ามหัวเราะเกินไป
อืม
ห้ามไปอุ้มลูกเขาซึ่งเราก็อุ้ม พระเนี่ยไปอุ้มลูกมันก็จะเหมือนประจบโยมอ่ะแบบมีลูกแกผมอุ้มเอ้ยพี่อันลูก
เอาผิดเหรอ
ผิดฮะมันเหมือนแบบว่าเราประจบโยม
อ๋อเหมือนประจบโยม
แต่ว่าแต่ความเป็นจริงเหมือนที่น้องพูดอ่ะเฮ้ยแต่ว่ามันเป็นอาบัติเล็กน้อยไงฮะมันเป็นอาบัติพระซื้อของก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
ผมเคยจะไปซื้อซีดีอยู่ที่วัดร่องขุดเห็นเขา ร้องเพลงแล้วไม่มีใครซื้อผมก็ไอ้กะช่วยไอ้ฮีโร่เว้ย
ค่ะค่ะ
ซื้อซีดีเขาบอกอ๋อผมไม่แลกเปลี่ยนเงินกับพระครับซึ่งพอไปดูศีลก็นั่นจริงๆแต่ถามว่าถ้าพระไม่มีเงินขึ้นแท็กซี่เอาโยมพนมมือพนมมือทำไมครับเอ้าก็ถึงที่แล้วพนมมือรับพรเขาถีบตกรถเลยนะครับ บางคนใช้เอามีดไล่ฟันเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
โกงเงินกูเหรอคุณพระนึกออกไหมฮะฉะนั้นถ้าให้เราเคร่งเป๊ะ227ข้อในพระไม่ควรไปไหนเลย พระไม่ควรแตะเนื้อต้องตัวใครอุ้มลูกหลานใครไม่ได้เลยชมใครไม่ได้ไปเรียกคนที่ไม่ใช่แม่ว่าแม่ก็ไม่ได้ครับ มีภาษาบาลีไว้เลยอ่ะเนี่ยอุ้ยแม่ฉอดเอาใจนะแต่ความเป็นจริงเราก็เรียกแม่หมดแหละว่าไงแม่ว่าไงแม่เอะอะเราก็เรียกแม่หมดด้วยความเคารพในวัยของเขาแต่ถ้าเอาศีลพระจริงๆวินัยพระจริงอ่ะไม่ได้เลย
อืม ค่ะค่ะ ไม่ได้
อืม
แต่
พระควรนอนติดเตียงเชื่อผม
ยุคมันเปลี่ยนจริงนะ <laughs> ถึงจะถูก
เชื่อผมพระควรนอนติดเตียง
จะเสี่ยงต่อการทำผิดน้อยที่สุด
ถึงจะถูกต้อง
ครับพระควรเลียนแบบแม่ผมเลยนอนติดเตียง เชื่อผม
วันนั้น การสึกของเราเกิดขึ้นจากความเต็มใจไหม หรือมันมี แรง
คือเต็มใจอะเต็มใจด้วยตัวเองในการที่จะสึกคือตัดสินใจเองพี่อันแต่ว่าต้องยอมรับว่ามันก็มีเหตุปัจจัยหลายๆอย่างภายนอกที่มันเป็นแรงกดดันผมแค่รู้สึกว่าทำไมไม่หยุดสักที
อืม
คือมันไม่ใช่แค่ พบกมธ.ก็น่าจะพอแล้วจบแล้วอันนี้ก็ยังตามเล่นงานเราเหมือนที่อาจารย์สมปองพูดเมื่อกี้ยังพาเราไปเข้าสู่คณะกรรมการสอบสวนอีกซึ่งนี้เราไม่เคยพูดตั้งคณะสงฆ์ตั้งคณะพระจากที่ไหนก็ไม่รู้มาสอบเราอีกกับเรื่องเนี้ย
ค่ะ อืม
เนี่ยผมมารู้สึกว่าเฮ้ยมันรังแกเยอะไปแล้วแล้วผมรู้สึกว่าถ้าอยู่ไม่ได้แล้วอยู่แล้วต้องยอมคือมันไม่มีทางเลือกอื่นคือถ้าคุณจะอยู่คุณต้องยอมรับมติที่คุณถูกสอบสวนอย่างเดียวว่าคุณผิดจริงและคุณจะไม่ทำมันนู่นนี่อีกผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์มันไม่ได้เปิดโอกาสให้เราโต้แย้งมันไม่ได้เกิดโอกาสให้เราอธิบายอะไรเลยถ้าจะอยู่แบบนี้สึกไปดีกว่า
ในฐานะเป็นคนนอกค่ะข่าวคราวที่ออกมาเหมือนตอนนั้นเนี่ยตั้งใจสึกเพราะว่ามีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเจ้าอาวาส มันมีความต่อเนื่องกันมาจากตรงนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ฮะ ใช่เลยครับแต่ของผมเนี่ยหลักๆคืออันนี้เลยแล้วก็มีใครบางคนก็ไม่รู้นะฮะไปถามเรื่องนี้ในไลฟ์สดถามแบบที่ไม่ควรจะถามถามแบบไม่มีมารยาท
ฮะ
ถามแบบไม่ได้คิดไม่ไต่ตอง
ผมถามผมเป็นคนอยากรู้ว่าผมเป็นคนคิดดังไม่เป็นวันถ้าไม่ใช่ท่านเจ้าคุณอุทัยขึ้นน่ะน้องจะสึกไหม
ค่ะ
คำตอบนี้ผมเตือนแล้วนะมันจะมีผลอยู่ใน Facebook และโซเชียล
ค่ะ
แล้วน้องก็ตัดสินใจตอบว่าสึกครับ ซึ่งผมอ่ะหลังจากไลฟ์นั้นผมก็โดนด่าว่าไปถามทำไมผมบอกก็กูอยากรู้ กูก็ถามกูผิดตรงไหน
ก็รู้ก็โทรมาก็ได้ไลน์มาก็ได้
ใช่ใช่ใช่ก็โทรมาบอก
ไลน์มาก็จะบอกทำไมไม่
ผมไม่รู้จริงว่ามันไลน์ได้ ถามแล้วผมเป็นคนอยากให้คนอื่นได้รู้ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอตอบไปแล้ว
ปองรู้โลกรู้
ก็ตอบแต่จริงๆจริงๆคือผมไม่ได้วอรี่ว่าคือต่อให้ใครถามก็จะตอบอย่างนี้จริงๆเพราะตอนนั้นตัดสินใจแล้ว
ทำไมล่ะคะทำไมถึงมีผลขนาดนั้นคะ
คือผมรู้สึกอย่างนี้ฮะพี่อ้อยพี่ฉอดคือตอนแรกเขาก็รังแกผมก่อนจากที่ผมคอเอาก่อนนั้นนี่ก็พยายามส่งจดหมายบ้างอะไรบ้างเพื่อให้ผมหยุดการวิพากษ์วิจารณ์คณะสงฆ์วิพากษ์วิจารณ์การเมืองพอเขาเห็นว่าการส่งมาหาผมเนี่ยไม่ได้ผลแล้วเพราะอาจารย์ผมซึ่งเป็นท่านเป็นรักษาการเจ้าวาดเนี่ยท่านเป็นพระที่ท่านมีพรหมวิหารธรรมคือเวลาท่านจะทำอะไรท่านก็จะไต่สวนถามเหตุผลว่าผิดจริงไหมนู่นนี่ไหมก็ไม่จัดการผมสักทีก็ค่อยมาเอ๊ะมันเข้าข้างกันงั้นก็ไม่ต้องเล่นไพวันไปเล่นอาจารย์มันแทน
ค่ะ อ๋อ
ก็เริ่มไปกดดันผ่านทางนั้นจะเปลี่ยนตัวรักษาการผมว่าเอ๊ะถ้าผมยังอยู่เหตุผลเดียวของผมเลยที่ผมสึกอีกอันหนึ่งที่ผมไม่เคยบอกใครว่าถ้าผมอยู่แล้วผมนำความเดือดร้อนมาให้อาจารย์ผม ผมจะอยู่แบบหน้าชื่นตาบานอย่างนี้มันไม่ได้มันก็อาจารย์ก็จะลำบากใจอย่างนี้อยู่ล่ำไปอาจารย์ก็จะโดนรังแกอย่างนี้อยู่ล่ำไปฉะนั้นออกมาซะในเมื่อเรารู้ว่าเราคือตัวปัญหาที่นำความเดือดร้อนมาให้วัดให้ครูบาอาจารย์ออกไปซะเลย
ส่วนผมไม่มีปัญหาเลยต่อให้จิ้งจกที่เป็นเจ้าวาดผมก็รับได้ ผมเฉยเลยผมมีปัญหากับตำแหน่งเจ้าวาดเพราะผมไม่อยู่
ก็คุณ
วัดอยู่แล้ว
ไม่เคยสำนึกบุญคุณใครไงคุณสมปอง
คือผมรู้สึกว่า เอาตรงๆนะไม่เกี่ยวกับกูกูไม่อยู่วัดอยู่แล้ว ปีหนึ่งกูอยู่ใน2 วัน คือเช้าออกค่ำกลับผมจะรีบกลับเข้าห้องผมเลยแต่ไม่ถึงกับลูกที่ร่วน
หวังว่าอาจารย์เจ้าคุณอุทัยจะดูเทปนี้ นี่นะอาจารย์
แต่ผมมีรูปคู่กับเจ้าคุณไทยในห้องท่านไพวันไม่มี
ไม่มี
อ่า
เอาอย่างนี้แล้วกันวัดตรงนี้นะ
อาจารย์รู้หรือยังฮะว่าอาจารย์ควรจะรักใครมา
หลังจากมาเป็นฆราวาส เรื่องดราม่าเยอะมากๆไหนๆก็มีโอกาสมานั่งคุยกันใน Club Friday Show อยู่แล้วนะคะ
ได้ครับ
เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจแล้วกันอย่างน้อยหลายๆคนที่อาจจะคิดว่าเป็นแบบนั้นโอ๊ยผิดหวังจังเลยหรืออะไรก็ตามทีวันนี้เปิดใจค่ะจะได้ฟังกันในทุกๆมุม
ได้เลย
นะคะเราลองมาวิเคราะห์ในแต่ละดราม่า
ได้ครับ
นะคะ ตั้งแต่ตอน พระอีกแล้วค่ะอาจารย์สมปองท่านมหาสมปอง เรื่องของการร้องไห้ออกอากาศก็ยังเป็นดราม่าเลย
คือเจ้าตาเนี่ยแหละหรือเจ้าชาญสองชื่อโทรมาประมาณ6 โมงเช้า
ค่ะ
ว่าไอ้พี่เขาจะบุกจับพี่ตอนนั้นเป็นพระอยู่บุกจับเรื่องอะไรก็เห็นเพจโพสต์ขายเสื้อมันเป็นเสื้อผมอะไรเงี้ยมีภาพในวัดด้วยนะผมก็งงผมไม่ได้เป็นคนโพสต์ไง
ค่ะ
เสื้ออะไรก็เลขาผมแหละก็โพสต์ขายโดยรู้เท่าไม่ถึงชลบุรีแหละ
ไม่ถึงการ
ครับผม โพสต์ขายซึ่งมันผิดกฎหมายอะไรสักอย่างไม่รู้
ค่ะ
ผมก็อ้าวได้ผมไม่ได้เป็นคนโพสต์แต่ผมก็ต้องเป็นลบ
อืม
แล้วผมก็เลยมาไลฟ์ตอนค่ำครับองค์กรนั้นนะเป็นองค์กรที่ผมเคยไปบรรยายบ่อยด้วยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมไม่มาบอกเราไม่มาเตือนเราดีๆคือควรจะเป็นคนของสำนักพุทธมาบอกเราว่าเฮ้ยท่านสมปองท่านไพวันตอนนั้นนะเฮ้ยอย่างนี้มันอันตรายมันไม่ดีนะมันติดคุกได้นะ
อืม อืม
มันเสื่อมเสียนะมันไม่เหมาะกับสำนักสงฆ์คนเป็นคน ที่ควรรับใช้เราอ่ะเรารู้สึกว่าสำนักพุทธต้องรับใช้พระเณรไม่ใช่เป็นเจ้านายพระเณรผมก็เลยน้อยใจผมก็เลยร้องไห้ไปว่าเฮ้ยเราไม่ใช่ลูกหลานเขาเหรอหลายคนคิดว่าเป็นพระเถระผมไม่มีปัญหาพระเถระผมเคารพนับถือผมสายมูด้วยใครมีอะไรศักดิ์สิทธิ์ผมชอบหมดแหละ ที่จริงเป็นองค์กรนั้นนะครับองค์กรนั้นเป็นภาษาอังกฤษด้วย3ตัวอักษรด้วย นะครับคือผมก็เลยน้อยใจผมเลยร้องไห้อันนี้มันก็ตะลึงอยู่เวลาผมแซวอะไรมันอ่ะมันก็จะแซวผมคืนมันก็จะแซวผมแซวอันนี้มันแม่บอกผมจะไม่ได้กอดแม่อีกแม่โกหกคุณแม่
ค่ะ
ผมจะกลับไปกอดแม่คือจะสึกไงเขาคิดว่าลูกไม่ได้สึกไงผมก็จะแซวพอผมแซวเนี้ยมันก็จะแซวขึ้นมาว่าทำไมวะ
ค่ะ
อะไรนักหนาวะ
เราไม่ใช่ลูกอะไรนักหนา เราไม่ใช่ลูกหลานเขาเรื่องไงมันจะมีอะไรโต้กันอยู่คือเราก็แบบอัดอั้นมากกว่าว่าคนที่รักเราห่วงเราอ่ะควรจะเป็นคนที่อยู่ในวงการเดียวกับเรา
ค่ะ ค่ะ
หรือสำนักงานที่เป็นชื่อเราสำนักพุทธอ่ะเราถือว่าเราพุทธอ่ะ
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเราก็เลยอัดอั้น
แล้วดราม่าสาวนั่งตักนี่นะคะ
อะไรนะ
ดราม่าสาวนั่งตัก
สาวนั่งตักน้องชุดเขียว มีสองคนตึ้งตึ้งน้องชุดเขียว น้องชุดเขียวเนี่ยส่งตาหวานที่ผมไปหลักพูดตรงๆเคยฟังเทศน์ตอนแบบอายุ10 ขวบค่ะคุณยายเปิดให้ฟังโอ้สาธุสาธุลูกตอนเป็นพระใช่ไหมใช่ค่ะศรัทธามากเลยตอนนี้ลูกอ๋อก็ไม่ค่อยศรัทธาแล้วล่ะค่ะ ในขณะที่ผมกำลังคุยอยู่พี่อีทโปงลางแหละก็สะกิดเป็นมุกแหละก็อย่าไปโกรธพี่อีทเลยเป็นผมก็เล่นมุกเดียวกับพี่อีทสะกิดว่าเฮ้ยมาหาศึกใหม่ทิศศึกใหม่นั่งตักหน่อย คือปุ๊บกำลังคุยอยู่ก็ปุ๊บนั่งตักเหมือนกับมันมานั่งตักผมเนี่ยผมก็เอาไงดีวะ ผลักออกก็โดนตัวน้องถีบออกก็น่าเกลียด รังเกียจน้องเฮ้ยเขาไม่ใช่อาชีพที่น่ารังเกียจไง
เออจะยิ่งดูไม่ให้เกียรติเขา เขาไม่ใช่ดูไหม
เด็กเอ็นหลายคนก็เรียนจบเปิดร้านกาแฟเยอะแยะผมก็เลยกินส้มตำผมไม่โดนตัวน้องเลยมือข้างหลังก็ไม่โดนครับเขานั่งตักประมาณ3ไม่เกิน5
เข้าใจ
วิ3 ถึง 5 วิแต่เวลาภาพนิ่งมันก็แช่ไงภาพนิ่งมันก็แช่ไปเลยเป็นวัน ผมไม่รู้สึกผิดเลยเพราะผมไม่ได้เป็นคนดึงน้องมานั่ง
อ่า
พี่อีทสะกิดแล้วหลายคนบอกให้ผมเลิกคบพี่อีทผมบอกมันเป็นมุกการซีเรียสกับมุกคืออะไรเวลาผมเล่นมุกอะแล้วคนซีเรียสกับมุกผมมันเป็นมุกนะครับพี่มันเป็นมุกคืออยากให้ขำให้ตลกแต่ถ้ามันผิดพลาดพลั้งไปอะโอเคผมขอโทษ
ค่ะ
ผมไม่มีคำว่าละกันด้วยคำว่าขอโทษละกันแปลว่าไม่ขอโทษ
ค่ะ
ขอโทษละกันอย่างนี้ไม่ใช่ผมขอโทษเลยผมขอโทษด้วยความจริงใจ
ค่ะ
ผมขอโทษด้วยความจริงใจเลย อันนั้นก็พี่ชายผมผมแซวได้แต่ผมก็เจอเขาอีกงานผมก็กอดเขาเองแหละนะครับผมอยากกอดเขาผมตั้งใจผมไม่ได้กอดเขาไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมกอดกับพี่ได
เดี๋ยว <laughs> อันนี้ของผม
ฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมไม่มีอะไรแต่ว่าโอเคผมเคยเทศสอนบ่อยว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดแล้วเขาคิดว่าเราผิดหนึ่งขอโทษด้วยความจริงใจ อย่ามีคำว่าละกัน
อืม
นะครับอันนี้ผมเติมมาสองปรับปรุงแก้ไข คือสำนึกแล้วคุณต้องปรับปรุงแก้ไขได้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้
อุตส่าห์แวะมานะอุตส่าห์แวะมา
ไม่ใช่วันพรุ่งนี้
ฉันไม่รู้ว่าใครควรจะโดนด่ามากกว่ากัน
ไม่ใช่วันพรุ่งนี้มึงก็มานั่งตักอีกแล้วมึงก็มานั่งตักกันแล้วสำนึกเมื่อวานมึงนั่งตักกันแล้วขอโทษขอโทษขอโทษเปลี่ยนเป็นปรับปรุงแก้ไขดีกว่าอะไรเงี้ยผมว่าผมก็ไปเวนี้
ค่ะ
ผมไปหลุดเรื่องการเมืองลูกเพจบอกไม่อยากให้ไปผมก็ไม่ไป
ผมว่าจะเข้าไปเมื่อไหร่ติดแน่นอนฮะ
ติดอันดับเป็นรัฐมนตรีเป็นรอง
ติดคุก
ครับผม แต่ถ้าวันไหนลูกเพจสั่งว่าต้องไปแล้วนะผมไปเลย
เลยเหรอคะ
ผมมีนายทุนหนุนหลังด้วย
โอ้โหเข้าสู่วงการการเมืองนะ
อันนี้ผมก็ไม่ควรพูด
ค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวคนเนี้ยเสร็จแล้วทีมงานก็ด่าผม มึงพูดทำไมมึงขยันพูดมึงไม่ต้องพูด ผมบอกกูเป็นคนอย่างนี้กูเป็นคนแบบคิดดัง
ครั้งนี้มาถึงมหาไพรวัลย์ซึ่งเมื่อกี้นี้มหาสมปองบอกว่ากำลังมา
ครับมานี่คือมาอะไรมาดีหรือมาไม่ดีฮะ
มีอะไรอยากจะพูดเกี่ยวกับดราม่าล่าสุดบ้างคะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยครับไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรไม่ใช่บอกว่าไม่มีดราม่าแต่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเพราะผมรู้สึกว่าถ้าพูดอีกนั่นคือการไม่ให้เกียรติใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับดราม่านี้ฉะนั้นผมขอไม่พูดแล้ว
เนี่ยนะ
อ่ะงั้นไม่พูดก็ได้แต่ว่าจะถามว่าแล้วเราเป็นอันว่าจาก ต้องบอกว่ามันก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากอันหนึ่งมากๆสุดๆเลยนะมันเป็นระดับประเทศอะนะครับ
มากมาก มากมากเลย
เราไม่ต้องพูดถึงดราม่าซ้ำก็ได้แต่ว่าเราถามว่าแล้วเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้
ครับ ผมเรียนรู้ว่า ในวันที่เราแสวงหาที่พึ่งอย่างอื่นไม่ได้เนี่ย จริงเข้าไว้นั่นแหละ มีสิ่งเดียวที่ปกป้องเราในเมื่อสิ่งอื่นไม่ปกป้องเราคือความจริงฉะนั้นพูดอะไรให้จริงเข้าไว้
เหมือนความถูกต้องจะปกป้องเราเอง
ครับในวันที่คนอื่นเขาไม่ปกป้องแล้วเขาพร้อมจะถมถุยมึงต่อให้ความจริงวันนี้คนอื่นก็ไม่เชื่อมึงหรอกไม่ใช่ว่าเขาเชื่อนะครับเขาก็ไม่เชื่อผมตอนที่ผมพยายามพูดออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยคนก็ยังมาด่าผมอยู่แต่ผมรู้สึกว่าสักวันหนึ่งแหละความจริงมันก็คือความจริงครับ
แล้วอย่างมหาไพรวัลย์ล่ะคะคอมเมนต์หลายๆอันทำร้ายเราได้บ้างไหมคะ
ครับ โอ้ถ้าบอกว่าทำลายไม่ได้เลยนี่มันก็โกหกใช่ไหมครับเพราะว่า
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกแหละครับมันจะรู้สึกว่าทำไมวะ <laughs> ทำไมวะมันยิ่งพูดยิ่งแย่ยิ่ง เหมือนจะไม่มีอะไรกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องมันกลับกลายมาเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องได้ยังไงมันจะไม่แต่ว่าไม่ถึงกับร้องไห้อะไรแต่มันจะรู้สึกว่าเหนื่อย
ค่ะ
มันเหนื่อยมันที่ทำงานกลับเลยคือจะไม่อยากพบใครเลยต่อให้เป็นใครก็ตามอยากอยู่คนเดียวซึ่งทุกคนที่อยู่รอบข้างจะเป็นห่วงอย่างน้องเลขาก็จะเป็นห่วงพี่สาวคนนึงก็จะเป็นห่วงก็อยากจะมาอยู่ด้วยมาให้กำลังใจแต่ตอนนั้นมันรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวแล้วมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยจนรู้สึกว่า
ไม่ดีนะผมไม่เห็นด้วยกับการอยากอยู่คนเดียวนะ
อยากอยู่คนเดียว
คือเอาผมถามแทนพี่ฉอดแล้วกันแล้วรู้สึกว่าคนที่เคยเชียร์แล้วมาถล่มเราในวันที่เราล้มอ่ะ คนที่เชียร์เราเลยล่ะคนที่ชอบเราล่ะเคยคุยกันด้วยเคยมาหาที่วัดตอนเป็นพระด้วย
ครับ
แล้วพอวันหนึ่งก็เหมือนแบบมาซ้ำเราอะไรเงี้ยรู้สึกยังไง
มันรู้สึกว่ามันให้บทเรียนว่า ในวันที่เราดีและทุก มันมีแต่เสียงชื่นชมคำชื่นชมมาเนี่ยเราพิสูจน์อะไรไม่ได้หรอกว่าคนที่ชื่นชมเขารักเราจริงๆหรือเปล่าหรือเขาโอเคกับเราแค่ไหนตอนในวันที่มันกระแสความชื่นชมมันลดน้อยลงไปเสียงกลด่ามันเริ่มมากขึ้นวันนั้นแหละมันจะเป็นของจริงที่จะบอกเราว่าโดยที่สุดแล้วคนอื่นเขามองมึงยังไง
อืม
ซึ่งผมได้รับบทเรียนอันนี้ถ้าผมไม่เจอกระแสนี้ผมก็ยังจะหลงระเริงอีกเยอะผมก็คิดว่าเอ้ยคนชอบกูทำอะไรก็ได้นู่นนี่นั่นแต่วันนี้นี่แหละฮะกระแสนี้มันได้ให้บทเรียนอันสำคัญแล้วว่าจริงๆแล้วคนเขามองเรายังไง
อืม
โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้เป็น Club Friday Show ที่ครบรสจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนอยู่ด้วยกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะฮะแต่ว่าตอนนี้ครับผมมีเรื่องเสียวๆมาฝากกันนะครับสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาเรื่องของการเสียวฟันเป็นประจำนะ ตั้งใจล้อมวงเข้ามาฟังแบบด่วนๆครับเพราะว่าการเสียวฟันเนี่ยเป็นสิ่งที่กวนใจและมีผลต่อการใช้ชีวิตอย่างมากเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้เราต้องหลีกเลี่ยงอาหารหรือแม้แต่เครื่องดื่มเย็นๆที่มีรสเปรี้ยวหรือแม้แต่ของเผ็ดอย่างที่เราชอบนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยครับให้หาผลิตภัณฑ์ลดการเสียวฟันที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะครับที่สำคัญครับต้องมีประสิทธิภาพกับนี่เลยครับ Sensodyne Repair and Protect Deep Repair ครับใหม่ครับที่ช่วยลดการเสียวฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพและฟื้นฟูการเสียวฟันอย่างล้ำลึกครับเพราะว่ามีโนวามินสูตรอัปเกรดครับที่ช่วยฟื้นฟูและสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งเหนือบริเวณที่เสียวฟันและเพิ่มปริมาณฟลูออไรด์เป็น 1,450 ppm ครับเพราะฉะนั้นช่วยป้องกันฟันผุได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยขอแนะนำเลยนะครับให้ใช้คู่กับแปรงของ Sensodyne Repair and Protect นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าคอแปรงของ Sensodyne เนี่ยมันยืดหยุ่นได้ช่วยซอกซอนทำความสะอาดได้มากขึ้นนะครับเหมือนกับเป็นสปริงนะครับช่วยลดแรงกดขณะแปรงฟันก็ได้สำหรับคนที่มีการเสียวฟันนะครับเพียงแค่แปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งเป็นประจำก็จะรู้สึกว่าอาการเสียวฟันเนี่ยลดลง Sensodyne Repair and Protect Deep Repair นะครับมีทั้งหมด 3 สูตรด้วยกันคือสูตร Original สูตร Extra Fresh และสูตร Whitening ให้คุณเลือกนะครับตามความชอบได้เลยพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้เลยแล้ววันนี้นะครับด้วยวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็ตัวคุณเองด้วยเช่นกันครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะหาซื้อ Sensodyne Repair and Protect Deep Repair นะครับหาได้ง่ายๆเลยนะครับที่ Shopee Lazada รวมถึงที่ GSK Official Store ได้เลยครับและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชม Club Friday Show อยู่เท่านั้นนะฮะเพียงแค่คุณสแกน QR Code พร้อมกับกรอกโค้ดส่วนลด STIECFSJ1 ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านล่างถ้ากลัวสับสนถ่ายรูปแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะฮะคุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มทันที30 บาทพร้อมกับส่งฟรีด้วยจำนวนทั้งหมดนะครับ500 สิทธิ์ด้วยกันนะครับตั้งแต่วันที่10 มกราคมจนถึงวันที่31 มีนาคม 2565 นี้เท่านั้นนะครับจะซื้อใช้เองหรือฝากเพื่อนหรือคนในครอบครัวยิ่งใกล้วาเลนไทน์แบบนี้ด้วยซื้อให้คนรักก็ได้นะครับเวลาไปเดทกันจะได้หวานกันได้แบบไม่ต้องมีอะไรมารบกวนชีวิตประจำวันไม่มีอาการเสียวฟันให้หงุดหงิดใจกันอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้พักกันต่อแป๊บเดียวครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันนะครับกับสองทิศและพี่อ้อยพี่ฉอดใน Club Friday Show ครับ
ผมว่าผมชอบผู้หญิงทุกคนอะ ผมว่าผู้หญิงเขาเกิดมาเพื่อสวยงามอะครับจริงๆนะผู้หญิงเขา
วันนี้ถ้าไม่ได้บวชก่อนนี่ต้องเป็นผู้ชายเจ้าชู้มากเลยนะ
ผมเจ้าชู้แต่ผมไม่กล้าจีบ
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก